โอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ อยู่ในส่วนของ Joomla 3 นะครับ Make your own template นะครับ ก็คือสร้าง template ด้วยตัวเองนะครับ โอเค ใน part นี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการวางโครงสร้างของ template นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปสร้างโปรเจกต์ template กันนะครับผมจะสร้างไว้ใน www directory นะครับ เพื่อที่เราจะทำการ run ทดสอบดูแล้วก็ก่อนที่จะสร้างเป็นไฟล์ zip แล้วก็ติดตั้งนะครับจะตั้งชื่อว่า Joomla 3 ขีด template ซ้ำหรือเปล่าซ้ำนะฮะตั้งชื่อว่า กองอุ่นแล้วกันนะครับ โอเค ก็เป็นชื่อโฟลเดอร์ template แล้วกันนะครับ นี้ผมก็จะ new folder เก็บ style sheet css นะครับสร้างโฟลเดอร์เก็บ JavaScript นะครับ สร้างโฟลเดอร์เก็บรูปภาพ โอเค แล้วก็จะมีไฟล์ที่เป็นไฟล์ template นะครับ ก็คือไฟล์ที่มีชื่อว่า index.php นะครับโอเคใน style sheet ก็จะมีไฟล์นะครับ new style นะครับ .css นะครับ ใน JavaScript นะครับ ก็จะมีผมตั้งชื่อว่า main แล้วกันนะครับ .js นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองทดลองรันใน WAMP นะครับ โอเค localhost นะครับกล้อง คือเราจะรันดูก่อนนะฮะอันนี้ก็มันจะเป็นว่างๆนะฮะพอเรารันเสร็จแล้วเนี่ย เราจะ install เข้ามาที่ตัว Joomla 3 Template Project เรานะครับ แล้วก็ค่อยปรับนะครับ ให้มันเข้านะฮะ โอเค ตอนนี้ผมจะทำการสร้างนะครับ ผมจะทำการ <coughs> สร้าง Template แล้วนะฮะ โอเค เบื้องต้นเราก็จะทำการแก้ไขไฟล์ index นะครับ โอเค นะครับ Doc type html นะครับ โอเค html slash html head นะครับ มีแท็ก head มีแท็ก body โอเค นะครับ ส่วนของ head เนี่ยก็เอาไว้ให้คอมมันคุยกันนะฮะ ส่วนของ body ก็คือส่วนที่มันแสดงผลออกมาทางหน้าจอนะฮะ อย่างเช่นผมพิมพ์ e e e อย่างเงี้ยนะฮะ เวลาที่เราแสดงออกทางหน้าจอนะมันก็จะออกเป็น e e นะครับ โอเคนะฮะ ส่วนที่อยู่ใน body นะครับ มันจะแสดงมาทางหน้าจอนะครับ โอเค นะฮะ โอเค โอเค นะครับใน head นะครับ ก็จะมี tag title นะครับ ก็คือชื่อเรื่องนะครับ เป็นชื่อเว็บนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผม encode เป็น UTF-8 แล้วนะครับ จะได้ใช้ภาษาไทยได้ ชื่อเว็บ โอเค ทีนี้ในส่วนของไฟล์ CSS และก็ไฟล์ JavaScript นะครับ แล้วก็ทำการลิงก์เข้ามาที่ไฟล์ index นี้นะครับ ก็ลิงก์นะครับ reference เท่ากับ style sheet นะครับไฟล์อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ css slash style.css นะครับ type เป็น text css นะครับ โอเค อีกอันหนึ่งก็คือ JavaScript นะครับ script ที่อยู่ที่ js/main.js นะครับ type เป็น text นะครับ JavaScript โอเค แล้วก็ script โอเค ก็เราก็ลิงก์เข้ามานะครับ ลิงก์เข้ามา มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ลอง refresh ดู โอเค ก็มีชื่อเว็บโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ อันนี้คือส่วน head นะครับ ทีนี้เราก็จะใส่ body นะครับ div id นะฮะ ใส่เป็นคลาสแล้วกันนะ จะได้ ระหว่าง class กับ ID มันแตกต่างกันยังไงฮะ ID ก็คือในหน้าเว็บหนึ่งหน้าเนี่ยจะมีเพียง ID เดียวนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็น class นะครับ เราสามารถที่จะเรียกใช้ class ได้ไม่จำกัดนะครับ โอเค container เป็นที่เก็บเว็บนะครับ div class left content left โอเค class content right โอเค นะฮะ มี left กับ right นะครับ มี div class เท่ากับ clear นะครับ โอเค แล้วก็จะมี div class เท่ากับ footer โอเค footer content นะก็ลอง refresh ดูนะโอเค ทีนี้อันนี้ก็คือโครงสร้างทีนี้ เราวางโครงสร้างอย่างนี้ก็คือมันจะมี เมนูมีส่วนของซ้ายมือ มีบล็อกขวามือนะครับ แล้วก็จะมี ตัว footer นะครับ footer นะครับ โอเค แล้วเราจะใส่ ตัว ใส่ footer ไปแล้วโอเค ประมาณนี้ก่อนนะครับ เราก็จะเปิดไฟล์ CSS นะครับขึ้นมา โอเคนะครับ อันแรกนะฮะ จะเป็นตัว container นะครับ ถ้าเรา define เป็น class นะครับ เราก็จะใส่จุดนะครับ container นะครับ container มาจากไหนฮะ มาจาก ตัวชื่อ class นั่นเองนะครับ คือตัวนี้นะครับ class container เราอยากให้ container เป็นยังไงครับ อย่างเช่นผมกำหนดให้ ความ กว้างนะครับเป็น 980 พิกเซลนะครับ โอเค ลอง refresh ดู อาจจะยังไม่เห็น นะครับ ต่อไป นะครับ container left ตัวนี้นะครับ ใส่สัก 700 px นะครับ float นะครับ left นะครับ โอเค container right ครับ width นะครับ รวมกันให้ได้ 980 นะฮะ สมมุติว่า เหลือ 280 ใช่ไหมฮะ นะครับ float นะครับ right นะฮะลองดู ผมจะเขียน นะครับ อันนี้เป็น left content นะครับ อันนี้เป็น right content นะครับ ลองดู แต่นี้อาจจะยังอยู่ด้วยกันอยู่นะฮะ อ๋อ content left content right นะฮะ ตั้งชื่อผิดนะ content left content right นะฮะ Refresh โอเคนะฮะ ขวามือซ้ายมือนะครับ Margin left auto margin right auto เช่นกัน ก็คือให้มันอยู่กึ่งกลาง นะฮะ โอเค นะฮะ มาอยู่กึ่งกลางแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่เราเขียนขึ้นนะครับ นี่คือ การ สร้าง Template แบบค่อนข้าง manual นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือโครงสร้างไฟล์ ของ Style sheet นะครับ แล้วก็ไฟล์ HTML นะครับ แล้วก็จะมีโครงสร้างของ การเก็บนะครับ ก็คือในโฟลเดอร์ชื่อ Template กองอุ่นเนี่ย ก็จะมี CSS มี image มี JS นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ ต่างๆที่อยู่ในนั้นนะครับ มี CSS ก็เป็นรูปแบบนะฮะหรือว่า style sheet นะครับ image ก็เก็บรูปภาพนะครับ JS ก็เก็บพวก JavaScript นะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ Template หลักก็คือ index.php นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเบื้องต้นนะครับที่ ผมพาทำนะครับ เดี๋ยวเราจะ อันนี้คือให้เรียนรู้นะครับในเรื่องของการ สร้าง แท็กต่างๆนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็มีการ แก้ไข Style Sheet นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานของการ ทำ เว็บไซต์ทั่วไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว จะตัดวิดีโอนี้ไปเป็นวิดีโอชุดถัดไปนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ใน step ต่อไปได้เลยครับ โอเคครับ